ไม่ได้ขึ้นไปนอนข้างบนแล้วครับผมจะมาอยู่ข้างล่างกับหมา แล้วก็ ปกติก็นอนยายวันจะนอนตรงนี้แหละครับแต่แกเปลี่ยนไปอยู่กับหมาที่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูตรงนู้นดีกว่า นี่ ที่นอน นี่
อุ้ยโอ้ตื่นบัด
เว้ย ว่าโอ้
เอ อนะโอ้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 เดี๋ยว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 ลูก
เบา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 
โอ้โอ้
ถ้าเหนื่อยนอนทุกตัวทุกตัวก็นอนนี่หมดครับตัวนี้
โอ้
เอ้ยเอาละ ไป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 อย่ามากวนยายวัน นี่นะเป็นยายวันใหญ่ของนอน
อืม โอ้ยอีนี่
ยายวันยายวันนี่สิใหญ่ของนอนแล้วแต่มือครับ เอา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 
ว้ายมันไปแล้วบัดนี้พูดอะไรโอ้ออกไปแล้วไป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 
โอ้บอกให้ทามาไอ้มามา
เฮ็ดจังไรมาซุ่มนี่โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าออกมาทำไม
โอ้มันที่เข้าไปบ่
มาเช็ดตัวก่อน
ไปไปไปโอ้ย
เดี๋ยวปิดปิดปิด
โอ้โอ้เขาลืมเขาลืมปิดนี่
อ๋อปวดเงียวอ่ะลืมเงียว
โอ้ลืมเงียวไปไปเงียว
ออกมาหาปะเออพ่อมาแล้วมึงอยู่บนรถ
เดี๋ยวไอ้ปิดประตูให้
มันมาย่อม ไม่ออกมานั่งอยู่
บ่ได้เลย
มานี่ก่อน
มันเห็นพ่อออกไปแล้ว
อย่าเพิ่งขึ้นไป นั่งลง นั่งลงเออเช็ดทีนี้
โมโนโลคือเก่า
อุ้ยกูเพิ่งเช็ดไอ้มึงมาทันน่ะ แล้วก็ไปขึ้นที่นอน มันพ่อขึ้นที่นอนแล้วแบคทีเรีย แบคทีเรียมันขึ้นไผ นี่ขึ้นพ่อมึง เปียกๆเลยไปขึ้นนั่นเอาแต่เสื้อโลกมาให้พอตลอดเวลา เออมันติดไผมานี่ เพิ่งป่วยท่านไหนแล้ว ว่าวเดี๋ยวไม่ได้จมไหมนี่ เออเดี๋ยวเจ้า สะอาดยัง สะอาดยังขอบคุณรอนสะอาดแล้วขอบคุณก่อนขอบคุณ ไม่ได้ตีไม่ได้ด่าหูหลูไปทำไมพ่อไม่ได้ด่าก็เขาจะออกไปเยี่ยวเมื่อกี้ก็ถูกแล้วพ่อไม่ได้ว่าอะไร พ่อไม่ได้ว่า เออแต่ไม่อยากให้ออกไปตากฝนแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เยี่ยวอืม คือเบาๆ เดี๋ยวนี้คือเบาๆพ่อไม่ได้ดู อ๋อลืมบอกว่าไหนคนผากอยู่นี่ <laughs> เออว่าอยู่มันขึ้นเบาๆไปนี่อ่ะโอเคไปขึ้นมาที่นอนทีนี้ขึ้นมา ขึ้นมา เออนอนอยู่นี่ นอนลง นอนเออไหนอ้อนพ่อยังไงอ้อนพ่อยังไงอ้อนพ่อยังไงไหนมาอ้อนพ่อเดี๋ยวไหนมาอ้อนพ่อดิมานี่มานี่ อ้อนมาเถอะอ้อนพ่อ ไหนทำยังไงทำยังไงวิธีอ้อนทำยังไงไม่ได้ตีไม่ได้ด่าไหนลงมานี่เด้อมานี่มาเนี่ยเห็นปะเปื้อนมาเลยนี่ นี่เห็นปะ แล้วใครสกปรกแล้วใครทำพ่อไม่ได้ทำ ยายทำ มาไว้ดิมานี่มาดิมาอ้อนพ่อมาอ้อนพ่ออย่างนี้มาอ้อนพ่ออืมอืมเป็นอะไรเบิ้งมัน มันดูว่ามันมันคิดว่าพ่อด่ามัน บักข้าวจ้าวขนาดเทาเลยเนี่ยมันเทาละ เลย เออเฮ็ดออกไป
เออ
กูบ่ได้ซักหรอกวะอะไรเนี่ย
<laughs> กูว่าได้สัก
แล้วเอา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  เอาเอาตอนเช้ามันจะขึ้นมาปลุกผมมาเฟียกันสิล่ะ อืมบ่ได้ทายมันไปไม่ขึ้นมามันไม่ขึ้นมาปลุกเราจะมาเฟียมันกับนะ
เออ เออ
อะไรอะไร อะไร อะไร เออเออเออตาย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คอยแองคอยแอง มักย่องขนาด
มักย่องตัวแบบนี้
เออ
นะ ถูโขกไงนี่แหละครับมันกนอนเขี่ยกันกับมันแหละ มากองกันอยู่หมองน้อยๆตรงนี้แหละ อืม โอเคเดี๋ยวพ่อมาอาบน้ำก่อนโอเค เออโอเค yes ซิกแลต พ่ออาบน้ำก่อน พ่อไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกันกับเจ้าหรอกสกปรก ฝนตกครับ ว้าย เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำไปเฉย เจ้าก็อยู่นี่ไงพ่อไม่ได้หนีไปทางไหนเลย ไปเร็ว ไปไป ไป เดี๋ยวพ่อหาเมียหน่อยมาให้ เอาปะเดี๋ยวพ่อหาเมียให้แต่พ่อหาท่านใดๆคือกันเลยพ่อยังหาบ่ได้เลยลูกเอ้ย บักหลา แต่พ่อบักหลาเฮ็ดจังไดบักหลาคือได้เมียหลายเถอะหาให้พ่อจักคนหนึ่งนะเร็วๆพ่อ พ่อมีแม่ให้มึงอืมตอแหลทั้งหมาทั้งคนเลยว่ะ เพราะว่า ตัวเองเยี่ยวแล้ว โอเคเนี่ยทุกคนดู อันนี้ พี่ที่มาหาบ้านกลับแล้ว อ่าผมส่งแขกแล้วเบิ้งข้าวจ้าว มัน <laughs> ไม่ยอมนอนมันด่าพอมัน ไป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 พ่อพาไปนอนแล้วเออ ไปลุกลุกไปทางไหนบ้านเราไปทางไหนไปทางไหนครับ
อืม แบ่งมึงอาจจะโดนแล้วกูตาอยู่บ่อยากนอนผู้เดียวกูย่านผีหลอก
โอ้ตั้งนานไม่พูดทีนี้ทำไมพูดได้ อืมไปเข้าห้องนอน
อืมอยากนอนจะโดนแล้วป้าป้ากูนอนจังเทื่อ
ไปเข้าไปเออไม่หนีหรอก อะ นะไม่หนีก็พ่อยังไม่ได้อาบน้ำพ่อก็ต้องไปอาบน้ำตัวเองก็รออยู่ในห้องตัวเองจะตะเกียกตะกายออกไปทำไมล่ะ เข้ามา ไม่หนีหรอกเข้ามา โดดขึ้นไปเลย
อืม กูยังนั่งถ่านอนถ่าอยู่นี่แหละทั้งใต้
เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนนะรอนี่นะ โอเคไหม
บ่โอเค อืมเป็นยังวะโอ้ยเป็นยังมาลืมล้างหำไม่เป็นหยังดอก มันแงบ
เดี๋ยวพ่อมานะรอนี่นะ